สวัสดีครับ ผมกฤษนะครับจากร้าน Overhorn Sound Bangkapi ครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาผู้ใช้รถนะครับ เอ็ม จี ทุกท่านนะครับมาชมงานอัปเกรดระบบเครื่องเสียงกันครับ มาดูกันครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจากของเดิมที่เป็นแบบ standard ของเขานะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่กับรถนี่เลยครับ MG HS นั่นเองครับ ซึ่งคันนี้นะครับก็มีครับในส่วนของตัวระบบเสียงของเขานะครับที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนมีตัวเครื่องเล่นนะครับแล้วก็มีตัวชุดลำโพงที่เป็นแบบสองทางทางด้านหน้าและทางด้านหลังครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันครับว่าเราอยากจะปรับปรุงเรื่องของเสียงเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับรวมถึงมีวิธีการติดตั้งที่เป็นออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับที่เหมาะสมกับรถรุ่นนี้ครับโดยในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำครับชุดระบบเครื่องเสียงครับที่เราจะมีการติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับแทนที่ของเดิมของเขานะครับนี่เลยครับจะเป็น system ทั้งหมดนะครับของทาง Overhorn Sound Bangkapi ครับ ในวันนี้ครับเราอยู่กับนี่เลยครับชุดลำโพงนะครับทั้งหมดจำนวนสองชุดด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีการเปลี่ยนนะครับตัวชุดลำโพงภายในเข้าไปใหม่นะครับเป็นแบบสองทางที่เป็นแบบแยกชิ้นนะครับสำหรับการติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของเขาทั้งหมดนะครับรวมถึงครับยังมีการเสริมครับในส่วนของ Subwoofer ด้วยนะครับเพื่อการฟังที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับเริ่มต้นเลยนะครับคันนี้ครับจะมีการใส่ครับตัวชุดลำโพงที่เป็นแบบสองทางแยกชิ้นนะครับของทางค่าย Focal นะครับจะเป็นรุ่น พี เอส วี หนึ่ง นะครับก็เป็นรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับเพราะเนื่องจากตัวชุดลำโพงของเขานะครับสามารถที่จะให้ในเรื่องของเสียงแหลมนะครับที่มีความเป็นประกายและมีความกว้างของเสียงที่ดีนะครับครับเริ่มต้นครับในส่วนของชุดลำโพงของเขานะครับจะประกอบไปด้วยครับ ในส่วนของลำโพงวูฟเฟอร์นะครับที่เป็นแบบหกนิ้วครึ่งนะครับหรือ หกจุดห้า นิ้วนั่นเองครับก็สังเกตเห็นนะครับว่าตัวโครงสร้างต่างๆครับเขาก็ดีไซน์ออกมาได้ดูทันสมัยนะครับและยังมาพร้อมกับนะครับในส่วนของตัว tweeter ครับ นี่เลยครับเป็นตัวที่จะช่วยสร้างในเรื่องของประกายเสียงนะครับให้มันมีความใสมีความละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนตัว tweeter ตัวนี้นะครับทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับสำหรับการติดประตูทั้งสี่บานครับและยังมาพร้อมกับนี่เลยครับ ชุด Passive Crossover ครับแบบสามารถที่จะรองรับนะครับแยกการทำหน้าที่นะครับจากตัว tweeter และ Woofer ออกจากกันได้ครับสามารถทำเป็นแบบ bi-wire ได้นะครับครับและในส่วนของนี่เลยครับ Active Subwoofer ครับขาดไม่ได้ครับซับหลุมในยางอะไหล่นะครับ สิบเอ็ด นิ้วครับของทางค่าย JBL ครับ Subwoofer ใบนี้นะครับมีการออกแบบและดีไซน์มาแล้วนะครับให้สามารถติดตั้งในหลุมยางอะไหล่ของเดิมของรถคันนี้ได้นะครับซึ่งขนาดของเขานะครับเป็นมาตรฐานครับสามารถนำไปติดตั้งกับยางอะไหล่รุ่นอื่นๆก็ได้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับ Subwoofer นะครับขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับและยังมาพร้อมกับนะครับในส่วนของโครงสร้างที่เป็นเหมือนเหล็กขึ้นรูปนะครับมีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับและยังมาพร้อมกับแอมในตัวด้วยนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเทคนิคการติดตั้งของทาง Overhorn Sound ครับ ทีนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูชุดลำโพงก่อนอัปเกรดกับหลังอัปเกรดนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ทำไมเราถึงควรเปลี่ยนนะครับสำหรับรถ เอ็ม จี นะครับนี่เลยครับ ในส่วนของตัวลำโพงเดิมของเขานะครับก็จะเป็นเฟรมพลาสติกนะครับทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระดาษธรรมดานะครับเป็นขอบโฟมนั่นเองครับก็จะดูธรรมดานะครับแล้วก็มี magnet ขนาดเล็กมาให้นะครับ ตัว magnet ขนาดเล็กก็ประมาณ สี่สิบ วัตต์นะครับ ก็โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพงวูฟเฟอร์ครับ และในส่วนของลำโพง tweeter เองนะครับก็จะเป็นตัวโดมก็จะเป็นโดมพลาสติกทั้งหมดนะครับ แล้วก็แม่เหล็กนะครับอยู่ข้างในนะครับอันเล็กนิดเดียวเองนะครับสำหรับตัวชุดลำโพง tweeter ครับ ทีนี้ครับของใหม่ที่เราจะมีการเปลี่ยนเข้าไปนะครับ นี่เลยครับตัวลำโพง tweeter ของ Focal นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับแต่ว่ามีขนาดไซส์ที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแบบ invert dome นะครับหรือเขาเรียกว่าโดมแบบกลับนั่นเองครับก็จะก็จะให้ในเรื่องของรายละเอียดเสียงและมิติเสียงที่ค่อนข้างกว้างกว่านะครับสำหรับโดมแบบนี้นะครับ ครับและในส่วนของลำโพงวูฟเฟอร์ครับ อันนี้ครับจะเป็นความแตกต่างระหว่างของใหม่กับของเก่านะครับ ตัวลำโพง Focal นะครับของใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นขอบยางนะครับมีความคงทนที่มากกว่าครับแล้วก็ทางด้านหน้าเขาเรียกว่าเป็นเหมือนหัวกระสุนนะครับตัวนี้ครับในส่วนของทางด้านหลังนะครับนี่เลยครับ magnet ขนาดใหญ่ครับ เปรียบเทียบกับของเก่าครับ แบบนี้ครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าด้วยแม่เหล็กขนาดใหญ่นะครับจะ ก็จะรองรับครับการใช้กำลังขับที่สูงได้นะครับอย่างเช่นครับการขยายระบบหากเรามี power amp นะครับหรือว่ามีเรื่องของระบบ processor ครับก็สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ ครับหลังจากที่เราได้มีการนำนะครับในส่วนของ Subwoofer ในหลุมยางอะไหล่เข้ามาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมกันครับว่า MG HS คันนี้นะครับเมื่อติดซับหลุมยางอะไหล่แล้วนะครับจะออกมาลักษณะแบบไหนนะครับนี่เลยครับเรามีการติดตั้งครับซับวูเฟอร์ในหลุมยางอะไหล่ของ JBL นะครับที่เป็นแบบนะครับทรงวงกลมนะครับสำหรับการติดตั้งในหลุมยางอะไหล่แบบนี้ได้เลยครับจะสังเกตเห็นนะครับว่ายางนะครับเรามีการกลับด้านนะครับเพื่อเอาด้านในส่วนของด้านท้องของตัวยางตัวนี้นะครับลงไปที่พื้นนะครับหลังจากนั้นครับเราจะได้พื้นที่เพิ่มนะครับมีการวางนะครับตัวยางอะไหล่ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ใช้จุดยึดล็อกนะครับเป็นจุดเดิมที่ยึดระหว่างตัวยางอะไหล่และซับยางเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดความแน่นหนาครับ ติดตั้งแบบนี้เลยครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับตัวซับยางอะไหล่นะครับหลักการทำงานของเขานะครับคือการอัดพลังเสียงเบสลงไปที่พื้นนะครับเพื่อลดแรงการสั่นสะเทือนนะครับเรามีการติดตั้งครับชุดอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปบริเวณที่พื้นแบบนี้เลยครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าในจุดต่างๆนะครับจะมีในส่วนของตัวที่เป็นแผ่นสีเงินนะครับอยู่ทางด้านใต้ภายในครับและเรามีการนำนะครับในส่วนของตัวพรมเดิมของเขาเนี่ยกลับเข้ามาติดตั้งเข้าไปครับก็จะดูเรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้ครับเรามีการติดตั้งชุดลำโพงหน้าหลังเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในส่วนของการติดตั้งนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าประตูบานหลังนะครับ และประตูบานหน้านะครับ จะถูกติดตั้งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แผ่นสีเงินตัวนี้ครับที่มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป ตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นซับเสียงนะครับ เป็นแบบ vibration นะครับ ลดการสั่นกระพือนะครับ และลดลมรั่วภายในตัวประตูรถได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับชุดลำโพงหน้าหลังจะมีการใส่ครับ ตัวลำโพงวูฟเฟอร์เข้าไปครับ อยู่ที่ หก นิ้วครึ่งนะครับ ติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมของตัวรถทั้งหมดนะครับ มาพร้อมกับกล่องแบ่งสัญญาณเสียงครับ ในส่วนของประตูหน้าครับ นี่นะครับ มีการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียงแบบนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาที่ทางร้าน Overhorn Sound ได้เลยนะครับ ทางร้านมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ รอคุณผู้ชมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ